สวัสดีค่ะทุกคน KukkikMala ค่ะ มาแบบหน้าสดเลยนะ วันนี้จะให้ทุกคนมาดูอาหารที่ไก่ย่างชอบกินนะ เขาเรียกว่าของว่างละกัน คือไก่ย่างอ่ะเขาก็เป็นนกที่ฉลาดนะ ถ้าอะไรที่มันอยากกินแล้วเรา มันเห็นเรากินอย่างเงี้ย มันก็จะขอนกสามารถกินของที่คนกินได้นะ แต่ว่าห้ามให้กินเยอะ เพราะว่าเดี๋ยวนกเขาอายุไม่ยืน ก็เดี๋ยวไปเปิดตู้เย็นเอาของให้ไก่ย่างกันเลย นี่เราต้องเปิดฝานะ ห้ามให้มีฟลอยด์เหลืออยู่
ตื่นเต้น
เขาไม่ตื่นเต้นแล้วแต่ว่ามันกลัวกล้องแล้วแหละ น้องไก่ เดี๋ยวจะขอโทษไก่ย่างโดยการให้อาหารกินที่ไก่ย่างชอบมากๆ แต่ต้องดื่มให้เหลือนิดเดียวก่อน ให้กินเยอะมากไม่ได้ อ้าวรับไป
ทำไงก่อน ทำไงก่อน
ทำไงก่อน โอ้ ขอบคุณอีกทีสิ เขาตื่นเต้นนะเขารอเนี่ย ขอบคุณ ขอบคุณครับแล้ว ขอบคุณครับแล้วก็รอ ขอบคุณสามรอบแล้ว
ขอบคุณก่อน
อีกทียกขาได้ไหม ยกขาได้ไหม
ขอบคุณก่อน
ยกขามาเร็ว ขอบคุณครับ
ทำไงก่อน
เอาไปแล้วโถ อ้วนมาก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 ลูกกระเดือกลูกกระเดือก กินหมดแล้ว เฮ้ยเหมือนแรปเตอร์ กินเสร็จแล้วก็ต้องเริ่มแทะขวดนะ ทำลายล้างจอมทำลายล้าง แทะอย่างมีความสุข นะทิ้ง ปิดจ็อบ สะบัดขน